วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาเล่นด่านขับรถแบบสามัคคีกันบ้างดีกว่านะ
ขับรถสามัคคีอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วแต่ก่อนอื่นเนี่ยนะเราจะต้องนี่เลยเลือกก่อนว่าใครจะเป็นคนบังคับแล้วใครจะเป็นคนเหยียบเบรกกับคันเร่ง
ถ้าอย่างนั้นฉันจะเข้าไปเหยียบเบรกกับคันเร่งเอง
ตัดสินใจแล้วปุ๊กปิ๊ก
ว่าไงพี่ฝน
นายจะเหยียบเบรกกับคันเร่งใช่หรือเปล่า
แล้วพี่ฝนทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนจะเป็นคนบังคับพวงมาลัย
ไปเลยไปเลย
เอาได้ไงปุ๊กปิ๊กนายมีเพื่อนอยู่ด้วยนี่นะ
อ๋อระวังด้วยนะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เอกระวังให้ดีพี่เอกจะต้องนี่เลยนะเขาเรียกว่าอะไรนะเหยียบคันเร่งแล้วก็เหยียบเบรก
ว่าแต่ว่าแล้วทำไมพี่เอกเลี้ยวไม่ได้อ่ะ
ก็พี่ฝนเป็นคนบังคับพวงมาลัยไง
แล้วอย่างนี้ <laughs> จะเข้าใจกันไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรเหยียบเบรกแล้วก็คันเร่งไปก่อนตอนนี้พี่ฝนกำลังบังคับพวงมาลัยแล้วที่สำคัญนะนะปุ๊กปิ๊กเขาไปหน้าเราแล้วเขานำหน้าเราไปแล้ว
แล้วฉันจะไปได้ยังไงล่ะเนี่ย
ไปได้อย่างแน่นอนปุ๊กปิ๊กระวังให้ดีก็แล้วกัน
เนี่ยแล้วเพื่อนเขาเลี้ยวไปคนละทางกับที่ฉันอยากให้ไปอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนะพวกเราตอนนี้มีสะพานโอ้โหอย่างสูงมากเลย
เขาผ่านไปได้แล้วนะเหลือพวกเราเนี่ย
ใช่เพราะว่าตอนนี้เราจะต้องสามัคคีกัน
อ้าวทำไมเขาไปไปกลับกลับอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนระวัง
เพื่อนนายต้องเลี้ยวขวาดิเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ไม่ใช่ซ้าย
เดี๋ยวก่อนให้พวกเขาไปก่อนอย่าแล้ว
พวกเขาไปแล้ว
เดี๋ยวกลับมาใหม่ก็แล้วกันโอ้ เราก็ต้องกลับมาใหม่เหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นเราก็ลองเปลี่ยนให้พี่เอกเป็นคนบังคับพวงมาลัยดูดีกว่า
ก็ได้เลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนพร้อมกันแล้วหรือยัง
ฉันพร้อมตั้งนานละ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไปกันเลย
ไปก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนพวกปิ๊ก ฉันจะต้องเป็นคนเหยียบคันเร่งใช่ป่ะ
พี่ฝนเหยียบคันเร่งเลย
อ่ะนี่ไงนี่ไงเหยียบคันเร่งไปแล้ว
ตามไปเลยเดี๋ยวพี่เอกบังคับเอง
บังคับทิศทางให้ดีนะเดี๋ยวระวังหล่น
เดินหน้าต่อไปเลยไม่ต้องหยุดพี่ฝน
เดินหน้าต่อไปแล้วพี่เอกเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาหน่อย
อ้าวแล้วไม่ไปอ่ะ
ก็ไปไงพี่เอกต้องเลี้ยวขวาหน่อยนึงให้ตรงทาง
แต่ว่าพี่ฝนเป็นคนเหยียบคันเร่งนะ
เอาเหรอ เดี๋ยวก่อนนี่ไงนี่ไงไปแล้วไปแล้ว
เหยียบไปเลยเดี๋ยวพี่เอกเลี้ยวเองไม่ต้องกลัว
อ่ะไม่ต้องกลัวนะ
ถอยหลังทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ้โหโอ้โหถอยหลังกลับมาก่อนไงเมื่อกี้เหมือนจะตก
พอสองคนนั้นเขาไปถึงนู่นแล้วนะ
เดี๋ยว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  นี่ไงพี่เอกระวังดิดูข้างหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไป
อย่าถอยหลังดิตรงไปข้างหน้าดิ
นี่ไงตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวพี่เอกมีหน้าที่เลี้ยวขวาก่อนเลี้ยวขวา
ก็จะเลี้ยวไงพี่ฝนไม่ตรงแล้วพี่เอกจะเลี้ยวไปไง
ก็พี่เอกไม่เลี้ยวขวาไปก่อนอ่ะ
ก็เลี้ยวแล้วแต่มันไม่ไปไงพี่เอกหักได้แค่พวงมาลัยเอง
ปุ๊กปิ๊กนายนำหน้าไปก่อนได้เลย
นี่ไงกำลังจะนำขึ้นไปเนี่ย
นั่นไงเพื่อนกับปุ๊กปิ๊กนี่เขามีความสามัคคีกันมากเลยพวกเรา
เป็นไงเก่งหรือเปล่า
สุดยอดไปเลย พี่เอกไปเร็วๆเข้า
ก็เขาขวางทางอยู่อะ
เอาโอ้โหโอ้โหแย่แล้วเรากำลังจะหล่น
ไม่ใช่กำลังแต่เราหล่นไปแล้วต่างหาก
หล่นไปแล้วอย่างนั้นเหรอ
หล่นไปแล้วพี่ฝน
แล้วเราจะทำยังไงกันดีละทีเนี้ย
นั่นน่ะสิเราจะทำยังไงกันดี
ถ้าอย่างนั้นพี่ฝนตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจว่า
เดี๋ยวเราจะต้องนี่เลยเปลี่ยนทิศทางกันบ้าง
ฉันว่าเปลี่ยนคนขับกันเลยดีกว่ามา
<laughs> งั้นพวกปิ๊กตามฉันมา
งั้นเพื่อนของปุ๊กปิ๊กมากับพี่เอกนะ
ได้เลยได้เลยตอนนี้พี่ฝนจะเป็นคนบังคับพวงมาลัยปุ๊กปิ๊กนายเหยียบคันเร่งนะ
ก็น่าจะได้อยู่นะ
เอาเอาแล้วนะเอาแล้วนะตอนนี้ตัดสินใจแล้ว
เลี้ยวได้แล้วพี่ฝน
เอาเลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
แล้วทำไมพี่ฝนไม่เลี้ยวอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กต่างหาก
พี่ฝนเป็นคนบังคับนั่นนะ
ก็ใช่ไงพี่ฝนเป็นคนบังคับแต่ปุ๊กปิ๊กนายจะต้องเหยียบคันเร่งไปด้วย
ฉันเหยียบคันเร่งไปแล้วถ้าพี่ฝนเลี้ยวเมื่อกี้ก็พ้นแล้วไง
<laughs> นี่ไงโอ้โหตอนนี้พวกเราสามัคคีกันมากเลย
พี่เอกกำลังตามไปใจเย็นๆนะ
นี่ไงข้ามสะพานมาแล้ว
เลี้ยวซ้ายพี่ฝนเลี้ยวซ้าย
อ่ะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วไงต่อ
ก็ลงสะพานไปเรื่อยๆ
เห็นไหมพอเราดูถนนดูทางปุ๊บเราก็จะปลอดภัย
ข้างหน้าระวังด้วยนะ
ใช่เพราะฉะนั้นนะการเดินทางในชีวิตจริงเราจะต้องมองซ้ายมองขวาค่อยๆขับรถไปอย่างระมัดระวัง นี่ข้ามสะพานมาได้แล้วสามัคคี
ฉันว่าข้างหน้านี่ไม่น่าไม่น่าไปใจเย็นๆฉันก็เบรกแล้วไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนายนั่นแหละหยุดก่อน เบรกแล้วทำไมยังไปอยู่
ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ
งั้นเดี๋ยวมาใหม่
งั้นก็รีบไปเถอะพวกนั้นเขาข้ามกันไปแล้ว
จริงเหรอ
พี่เอกกับเพื่อนของฉันข้ามไปแล้วอ่ะ
เพื่อนของนายข้ามไปแล้วเหรอ
เขาไปกันได้ไงไม่รู้แต่เขาข้ามไปแล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้นายกับฉันจะต้องสามัคคีกันใหม่
ไปเลย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
พี่ฝนเป็นคนเลี้ยวไม่ใช่เหรอ
ฉันบอกนาย
บอกฉันทำไมฉันเป็นคนขับ
เดี๋ยวฉันต่างหาก
อืมฉันเป็นคนเหยียบคันเร่งไง
ก็ใช่ไงนายเป็นคนเหยียบคันเร่งเพราะฉะนั้นฉันจะบอกสถานะตอนนี้ว่าฉันกำลังจะเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายก็เหยียบคันเร่งแล้วนะ
หยุดหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนก้อนหินหล่นลงมา
มันไม่มีหยุดมันมีแต่เดินหน้ากับถอยหลังแค่เนี้ย
อ่ะเพราะฉะนั้นหยุดก่อนแป๊บหนึ่ง
หยุดแล้วนี่ไง
เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ไฟแดงไฟแดง ไฟแดงให้หยุด
ไปได้ยังเนี่ย
ไฟเหลืองแป๊บหนึ่งให้ระวัง
ไฟเหลืองให้ไป
ไฟเหลืองให้ระวังนี่ไฟเขียวต่างหากให้ไป
ระวังนะข้างหน้านั่นอะไรเนี่ย
ข้างหน้ามีกับดัก
เป็นปุ่มอะไรไม่รู้อ่ะ
เป็นกับดัก
งั้นพี่เอกไปแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวก่อน <laughs> เอาสองคนนี้ก็มากันตั้งแต่เมื่อไหร่
จอดรอเป็นชั่วโมงแล้ว
อ่ะเดี๋ยวก่อน นี่เราผ่านด่านแล้วเหรอ
ในที่สุดก็ผ่านด่านแรกแล้ว
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เราผ่านด่านแรกมาได้แบบสามัคคีกันเหรอ
สามัคคีมากเลย
<laughs> นี่คือด่านแห่งน้ำแข็งพวกเรา
รอนานมากเลยเนี่ย
เพราะฉะนั้นพี่เอกกับเพื่อนไปก่อนได้เลย
แล้วข้างหน้าจะผ่านกันยังไงอ่ะ
ดูท่าทางน่าจะยากมีลูกตุ้มด้วยแฮะ
นี่ค้อนทอค้อนทอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกับดักกับดัก
โอ้
<laughs> เดี๋ยวนั่นเงอว่าแล้วเชียว
แย่แล้วจะไปกันยังไงดีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันบังคับ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเป็นคนบังคับเองปุ๊กปิ๊ก
พี่ฝนจะต้องเลี้ยวซ้ายดิเมื่อกี้เนี่ย
เลี้ยวซ้ายนี่ไงฉันกำลังจะบังคับว่านายเดินหน้ามาใหม่อ่ะ
อ้าวถ้าฉันไม่เดินหน้าแล้วจะไปยังไงอ่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ฉันตัดสินใจใหม่
ตัดสินใจอะไรอ่ะ
นี่ไงเขามีด่านให้เราเลือกเลยเราก็ไปด่านที่เรามาเมื่อกี้นี้ได้เลย
จริงๆนะฉันบังคับนะเมื่อกี้ผ่านได้แล้วนะจะบอกให้
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้เราจะต้องสามัคคีกันก่อนอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
ตามเพกมาได้เลยเพกรู้แล้วจะไปยังไง
จริงเหรอ
นี่ไงต้องไปอย่างนี้
ไปยังไงอ่ะ
เอาเพื่อนอย่าถอยหลังเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนั่นนั่นกับดักแถมเส้นทางข้างหน้ามันลื่นอีกต่างหากระวังด้วย
เราจะต้องตรงไปทางซ้ายพี่ฝนแบบนี้เลยนี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอพี่ฝนก่อน
อ้าวเพื่อน แล้วพี่เอกกลับไปยังไงอ่ะ
เอ้าแล้วลงไปทำไมอ่ะ
เพื่อนเหยียบคันเร่งอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กตอนนี้นายจะต้องเป็นคนตัดสินใจในการเดินหน้าไปนะ
งั้นฉันจะเดินหน้าอย่างเดียวไม่มีถอยหลังได้ไหม
เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้เรารอพี่เอกก่อนก็แล้วกันพี่เอกก็จะได้ไปพร้อมเรา
รอเขาทำไมอ่ะ
แป๊บหนึ่งไงรอไปพร้อมกัน
เดี๋ยวไม่มีสมาธิในการขับรถนะ
อ่ารับรองได้เลยว่านั่นไงเข้ามาแล้ว
มาแล้วจ้า
เพราะเรายังไปไม่ถึงไหนเลยเนี่ยเราถึงนี่เองตรงกลางที่เขามีกับดักนะ
ไปเลย
ไปเลยได้ไงนี่เขามีกับดักเราจะต้องกะระยะทาง
อย่าเดินหน้าถอยหลังชนพี่เอก
เดี๋ยวพวกไปฉันบอกให้นายหยุดก่อน
ก็ไปได้แล้วพี่ฝน
ไปได้ไงเนี่ยหล่นแล้วเห็นเปล่า
นี่ไงเห็นเปล่าฉันขับเองมานี่แล้ว
อย่าเพิ่งทะเลาะกัน นี่มาแล้ว
แล้วพี่เอกเข้าไปไหนแล้วอ่ะ
ไปไหนไม่รู้
ฉันว่าเขาผ่านแล้วแน่เลยอ่ะ
เขาผ่านแล้วเหรอ
น่าจะใช่ไม่เห็นเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
งั้นเราค่อยๆขับรถไปกันต่อดีกว่าเน่ บังคับแบบ มีสมาธิ
หักหลบดีๆ
เน่ตอนนี้มีสมาธิมากเลย
ไปเลย
ไปเลยนะ
ไปเลยสิไปเลย
นี่นี่นี่ฉันจะต้องเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาเนี่ยบังคับทิศทางไปเลย
ไฟเขียวไฟเขียว
ไปเลยไปเลยไปเลยเปล่า
เอาไปไม่ได้แล้วไฟแดงละ
ไฟไฟแดงแล้วตอนนี้ต้องหยุด
หยุดไม่มีมีแต่เดินหน้าถอยหลังเนี่ย
เพราะฉะนั้นประคองไว้ก่อนประคอง
ฉันก็เดินหน้าถอยหลังอยู่อย่างเงี้ย
นี่ไง ยังหล่นลงมา
ไฟเหลืองแล้วไปเลย
ไฟเขียวแล้วตอนนี้ไปได้
ในที่สุดพวกเราก็ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วพวกเรา
แสดงว่าพี่เอกเขาผ่านไปแล้วจริงๆด้วย
ใช่เขาผ่านไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้
ถึงไหนแล้วอ่ะโหข้างหน้าระวังพี่ฝน
ข้างหน้ามีกับดักสะพานด้วย
ลื่นลื่นลื่น
ถนนลื่นถนนลื่นแป๊บหนึ่งนี่เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนี่ข้างหน้ามีกับดัก
ฉัน ฉันว่าไปทางซ้ายดีกว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งนี่นี่เดี๋ยวฉันขอบังคับทิศทางแถวนี้ก่อนนี่ค่ะ ผ่าน
ผ่านไปเร็วๆเข้า
ข้างหน้ายังมีกับดักอีกเดี๋ยวก่อนเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาแล้วมั้ง
เลี้ยวขวาเหรอ
ขวาหรือเปล่าอ่ะ
ขวาหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพวกพิกฉันว่าพวกเรามาผิดทาง
ถ้าขวานี่เหมือนจะย้อนกลับไปทางเดิมเลยอ่ะ
ใช่พวกเรามาผิดทางแล้ว
ถอยหลังเลยพี่ฝนถอยหลัง
ถอยหลังระวังให้ดีนะเดี๋ยวฉันบังคับทิศทางแล้วเราจะกลับไปยังไงอ่ะ
อ่าถอยหลังไปเรื่อยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนฉันว่าพี่เอกมาแล้วนะ
สองคนนั่นขึ้นไปทำอะไรฝั่งนู้นน่ะ
มาผิดทาง
มาผิดทางก็ได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวก่อนแล้วเราจะกลับไปยังไงอ่ะ
ลองกลับรถตรงนี้ดูดีไหม
กลับรถยังไง
หรือไม่ก็ถอยไปเลย
ถอยไปเลยได้ไงพวกพี่ฉันบังคับไม่ได้
ลองถอยดูก่อน
ฉันว่าแล้วเจียว
อืมพี่เอกคิดว่าพี่ฝนกับปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวก็คงตามมาจนได้แล้วนะ
พี่เอกไปถึงไหนแล้วเนี่ย
พี่เอกก็กำลังขับรถอยู่กับเพื่อนๆน่ะ
จริงเหรอ
นี่ไงเลี้ยวไปก็เลี้ยวมาอยู่ตรงเนี้ย
เลี้ยวไปเลี้ยวมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ฝนไปใหม่ก็แล้วกัน
ตรงไปเลยเพื่อน
โอ้โหพี่เอกเดี๋ยวก่อนนะนั่นขับรถไปถึงไหนแล้วเนี่ย
อืมไม่แน่ใจเหมือนกันเจอตะเกียงสีฟ้าๆด้วย
มีตะเกียงด้วยเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะปุ๊กปิ๊กฉันคิดว่านะพี่เอกน่าจะผ่านด่านแล้ว
ข้างหน้าพี่เอกเจอกับทะเลทรายเอาเอาเอา
เจอทะเลทรายเลยเหรอ
เกือบหล่นลงไปแล้วเมื่อกี้
นี่ผ่านด่านไปแล้วเหรอ
พี่เอกผ่านด่านมากับเพื่อนแล้ว
โอ้โหสุดยอดไปเลยเพราะฉะนั้นปุ๊กปิ๊กตอนนี้พวกเราจะต้องรีบตามพี่เอกไปแล้วล่ะ
จะตามไปยังไงอยู่ต้องไกล
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันเป็นคนบังคับเอง
เราจะลองไปขวาดูมั่งไหม
ลองไปขวาทำไมฉันจะต้องไปซ้ายต่างหาก
ถ้าเราไปขวานี่เราจะได้เจอกับค้อนตรงนั้นด้วยนะ
<laughs> ไม่ไปฉันว่าบังคับทิศทางอันนี้ง่ายกว่า
จริงเปล่า
นี่ไงเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาง่ายกว่ามีกับดัก
อ๋อแล้วทำไมไม่เลี้ยวไปเลยเมื่อกี้ตอนเนี้ย
ก็นี่ไงเลี้ยวไปเลย
เลี้ยวเลย
เลี้ยวเลยเลี้ยวไม่ทันเนี่ยเห็นเปล่า
เลี้ยวเลย
เลี้ยวไปไม่ทันแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้นายจะต้องถอยหลังมาก่อนเพื่อฉันจะได้ตั้งล้อได้
เนี่ยถอยแล้วถอยแล้ว
ตอนนี้บังคับทิศทางยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันถอยแล้วมันพุ่งพุ่งเลยอ่ะ
นี่มันติดตรงอันนี้ไงเขาเรียกว่าอะไรนะขอบสะพาน
เราก็ข้ามขอบสะพานเลยได้ไหม
ข้ามไปไม่ได้หรอกปุ๊กปิ๊กถ้าเราหล่นลงไปเราไปเริ่มใหม่เลยนะ
ฉันว่ามันยากเกินไปเราลงจากรถแล้วไปยกรถกันดีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงฉันบังคับล้อรถกำลังจะเข้าไปสู่สะพานแล้ว
ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะเดินหน้าถอยหลังไปเรื่อยนะ
อันนี้ไงนี่ไงไปได้แล้วไปได้แล้ว
ฉันว่าล้อมันติดนะ
ล้อติดอยู่ขอบสะพาน
ล้อซ้ายนะมันติดอยู่เห็นป่ะ
งั้น ไปใหม่
ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน
อ่ะถอยหลังไปใหม่
ถอยหลังทำดีๆดิ
อ่ะถอยหลังไปใหม่เดี๋ยวเดินหน้าไปใหม่
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้ายเนี่ยนะ
อ่ะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลยนี่นี่
ไปแล้วนะ
เอาไปเลยไปเลย
ติดล้อขวาอีก
อ่ะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนี่เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนี่ได้แล้ว
ไปได้แล้ว
โอ้โหโอ้โหช่วยด้วย
เอาแล้วทำไมมันลงมาเร็วขนาดเนี้ย
เดี๋ยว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 เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า
เดินไม่ได้แล้วพี่ฝน
ทำไมอ่ะ
ล้อหลังเราหล่นลงไปแล้ว
ฮะอะไรนะ ล้อหลังเหรอ
ล้อหลังหล่นลงไปแล้ว
แล้วทำไงอ่ะ
แล้วรถเราเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังซะด้วย
อ้าวแล้วทีนี้เราก็ไปไม่ได้ใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็พี่ฝนเป็นคนบังคับซ้ายขวาส่วนฉันเดินหน้าถอยหลังอ่ะ
อ่ะแล้วทำไมนายไม่ถอยหลังก่อนเบรกก่อนแล้วเมื่อกี้นี้น่ะ
ก็รถเราไม่มีเบรกมีแต่เดินหน้ากับถอยหลังกันในเกมเนี่ย
โอ้โห ฉันกับนายนี่สามัคคีกันดีชะมัดเลย
ใช่แล้วสามัคคีเกินไป
พี่เอกไปถึงไหนแล้ว
พี่เอก ถึงไหนแล้วเนี่ย
ถึงไหนแล้ว
รออยู่นานแล้วไม่มาสักที
ไปไม่ได้แล้วรถติด
งั้นเดี๋ยวพี่เอกไปดูทางล่วงหน้าให้ก่อนนะ
เอาได้เลยข้างหน้าเป็นด่านทะเลทรายเป็นไงมั่ง
ทะเลทรายถ้าทางจะไม่ยากพี่ฝนเอาเดี๋ยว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 เพื่อน
จริงเหรอจริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมันเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
เดี๋ยวไปหาแป๊บหนึ่ง
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ตกสะพานอ่ะ
ตกสะพานเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โหถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าเรามาขับรถแบบสามัคคีกันใหม่ก็แล้วกัน
สามัคคีมากๆเลยนะจะบอกให้